ด้วยความที่ชงกาแฟทานเองทุกวันนะคะ พี่เมย์ก็เลยตัดสินใจซื้ออ่าที่เป็นนม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นมสด อันนี้พี่เมย์ใช้ของ
แต่ชอบใช้
Teapot นะคะ เพราะว่าราคามันถูกเนาะ เมย์เคยทำน้ำขายนะ เคยเป็นแม่ค้าขายน้ำนะคะ ก็จะรู้ว่าความจริงยี่ห้ออะค่ะ ก็แทบจะไม่ค่อยจำความจำเป็นเท่าไหร่เลย ความอร่อยมันขึ้นอยู่กับคนชงนี่แหละค่ะ ซื้อแบบถุงแบบนี้มันจะคุ้มค่ามากกว่า แต่ว่ามันก็จะเก็บเก็บรักษายาก ก็เอามากรอกใส่ขวดน้อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาเราจะชงกาแฟนะคะ ก็แค่หยิบเอามาชงนะคะง่ายสะดวกในการใช้งาน
มีอันไหนใกล้เมืองเขียว อ๋อยังไม่ได้เก็บ
พี่เมย์จะทานกาแฟทุกวันนะคะแล้วก็
แบบตามเมืองเขียวนี่หว่า ไปเก็บก่อน
สูตรก็ไม่ได้ ไม่ได้ตายตัว เพราะว่าทำจนชินแล้วนะคะ รู้แล้วว่าแบบเราชอบรสชาติไหน เพราะว่าพี่เมย์จะไม่ค่อยชอบกาแฟที่มัน หวาน จะชอบกาแฟเข้มค่ะ แล้วก็หวานน้อยนะคะ
โอ้ซัก
วันนี้ก็ชงเผื่อแม่ย่าหนึ่งแก้วนะคะ แม่ของพี่ล๊อตบอกว่าขอกาแฟแก้วหนึ่งนะคะ วันนี้
ใหม่ของเรา
ชงกาแฟเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่พี่เมย์ก็จะมีขนมทานคู่กับกาแฟค่ะไม่ขนมปังก็ขนมอะไรก็แล้วแต่ละค่ะแบบนี้นะคะนิดๆหน่อยๆค่ะ
ม้าเรานี่เราต้อง ดูที่ไหนคนม้าเราอ่ะ
แล้วก็หาดูอะไรเล่นไปนะคะ
แต่ตามเมืองสอง
เดี๋ยวพี่เมย์สั่งของไว้นะคะวันนี้ก็จะมาเช็คสต็อกกัน
ที่นี่เป็นขนส่งที่
ระหว่างที่รอของนะคะ ก็กินเพลินๆก่อนค่ะ